เฮ้ยชิบหายแล้วเราจะไงต่อดีอะทีเนี้ยแม่งไม่น่าหลุดเข้ามาในวงล้อมศัตรูเลยแสนเอ้ยเฮ้ยนั่นมันศัตรูหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่มันตัวจุบจุบ
อีไปไกลเลยนะอีเชยควาย อ่ะเฮ้อชิบหายแล้วไอ้มากเอ้ยอ่ะเฮ้อเอาหน้าเดี๋ยวข้าช่วยแกเองคว้างระเบิดไปแล้วอ่ะ เอ้าอะไรลอยมาวะน่ะ โอ้โห แม่งตกตรงหน้ากูเลยครับ อาจจะ Twenty Century Fox ภูมิใจไม่นำเสนอ
พี่มากค่ะ
เอาเฮ้ย แล้วเป็นไงต่อล่ะครับ
เอ้าอย่าเพิ่งพูดสิยังเล่าไม่จบเลย
ขอโทษครับลุงมาก
แม่ มาเรียกลุงเดี๋ยวไม่เล่าต่อเลยดิ
ลุงมากแล้วต่อหน่อยสิอยากฟังแล้วว่ามันเป็นยังไงต่อลุ้นมากเลยอะ
ยังจะเรียกลุงอีกเรียกพี่ด้วย
โอเคครับผีมาก
พี่ไม่ใช่ผี เออไอเด็กนี่กวนตีนดีแท้ โอเคงั้นข้าจะเล่าต่อละ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบสงบ ข้าไม่ได้ยินแม้แต่เสียงลมพัด ในความรู้สึกของข้านั้น ข้าคิดว่าข้าจะตายไปแล้วแหละ
เฮ้ยนายมากอยู่ไหนเนี่ยฮะ หายหัวไปไหนเนี่ยคนอื่นสงครามว่าจบมาแล้วนะแกน่ะหรือว่าตายไปแล้ววะ
อยู่นี่ครับ
เอ้าไอ้มากหายหัวไปไหนล่ะตามหาอยู่ตั้งนาน
ก็พอผมตื่นมา
ตื่นมาแล้วอะไร
ก็ลืมตา
ไม่ลืมยายด้วยเลยล่ะ
ลืมยายไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงหลาน
พอพอแกและสาระกลับบ้านกลับบ้านนั่นเรืออยู่นู่นแกไปนั่งที่เรือนะเร็วๆรีบกลับบ้านกัน
โอเคครับงั้นผมไปรอที่เรือก่อนนะครับ
คนต่อไป อีดาวเรือง
ไอ้ไม่เอาไม่เอาปล่อยปล่อยกูไม่อยากเป็นทหารกูจะรักสวยรักงามปล่อยกูเดี๋ยวนี้ไม่เอาไม่เอา
เป็นเขานะไม่มีหรอกแบบนั้นอ่ะนี่มันวาระแห่งชาตินะไม่เหมือนไอ้นั่นหรอกร้องกรีดเป็นผู้หญิงทำตัวงุ้งงิงงุ้งงิงไร้สาระ
อืมแหม่แม่แม่รู้หรอกนะว่าคนเก่งถึงเวลาก็อย่าลองแล้วกัน
จ้า แต่ก็น่าใจหายนะทั้งๆที่คิดว่าจะได้อยู่พร้อมหน้ากันแล้วแท้ๆต้องมีเหตุทำให้เราแยกกันอีกอะ
น่เขาก็กลัวนะถ้าตัวเองไปแล้วก็จะไม่ได้กลับมาหาเขาและลูกอีกนะถ้าเป็นไปได้นะไม่อยากให้ตัวเองไปเลย เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะ เองทำอะไรน่ะลุกขึ้นมาดิอายชาวบ้านบ้างดิ
จะอายไปทำไมเล่า เขาแค่อยากคุยกับลูกนะ ลูกจ๋า ช่วงที่พ่อไม่อยู่อ่ะลูกต้องช่วยดูแลแม่นะจ๊ะ พ่อสัญญาว่าเราจะได้อยู่พร้อมหน้ากันอย่างแน่นอน
อุ้ยอายอายเขาบ้างอายเขาบ้างดูสิคนมองเต็มไปหมดแล้ว
เฮ้ยมากเป็นอะไรอะละเมอคิดถึงเมียหรือไง
เมียแหละของเองกุลสตรีหมายเลขหนึ่งของข้าเลยนะเว้ย
อ๋อแม่เองเหรอ
แม่เองดิเมียข้านี่แหละ
เออว่าไปอ่ะเมียเองอ่ะสวยจริงหรือเปล่าวะ
ก็จริงสิวะ เอ็งนี่กวนตีนแท้เดี๋ยวปัดฟัดโลด้าใส่แม่งเบย
ฝันโลด้าคืออะไรวะ
อ่ะเนี่ยเขาเรียกคอมพิวเตอร์ มีอะไรสงสัยถามในนี้ได้หมดเลย
เอองั้นเขาราชถามแป๊บนึงนะ
ฟัดโรด้าแปลว่า
พ่อมึงตาย
ขณะนี้เราอยู่ที่เมืองพระโขนงแล้ว ให้ทุกท่านเตรียมสัมภาระให้เรียบร้อย
เอาไอ้มากไปกันเถอะถึงแล้วข้าเลยอยากเห็นหน้าเมย์จริงๆเลยว่าเป็นยังไง อืม เฮ้ยเมียไอ้มากสวยใช้ได้เลยเนี่ย
แม่แม่ ไอ้นี่มองเมียกูอย่างกับจะ
あらささやりびたびびんばばりばんびんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびびびびびびすてんでんらんど。
ไปได้แล้วไปกลับบ้านกลับบ้าน
เออโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกข้ามาใหม่แล้วกันเนาะ
เออเจอเว้ยมาก
บ๊ายบาย
โชคดีนะที่ข้ารอดมาได้น่ะ ตอนนั้นนะข้าไม่คิดว่าข้าจะได้รอดกลับมากินอาหารฝีมือเจ้าอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยผู้หญิงไม่สนใจไม่สงสารบ้างเลยหรือไงฮะเมียมากอะมันจะสวยก็จริงนะแต่ทำไมมันรู้สึกว่าผิวมันขาวซีดๆไงไม่รู้อะ
คิดมากนะผิวซีก็ดีอยู่แล้วอะขาวดูเมียข้าดิผิวแทนตัวก็อวบผุยเฮ้ยอีจ่ายมากจิ๋หมายเลย
เฮ้ยเป็นไรวะเอ พวกเองลองดูนั่นสิ อาจารย์ โกย
ที่รักวันนี้เราจะมาอาชาชอยกิดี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 ดันดงกันกันเปล่า
ไม่เอาอ่ะพี่มากบ้าหรือเปล่าทะลึ่งอ่ะ
สักหน่อยนะ ตอนไปสงครามมันหน้าคงไม่รู้ใช่ไหม ว่าพี่เนี่ยหื่นกระหายในตัวหน้าขนาดไหนอ่ะ
พี่มากอ่ะบ้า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 หรือเปล่านะไม่เอาอ่ะฉันเขินนะ
เฮ้ยหน้าทำไมตัวหน้าเย็นขนาดเนี้ย
ไอ้มาเอ้ยเมียเองเป็นผีอะเองจะเอามาผีหรือไงฮะ
เมียข้านี่นะผี เอ็งจะบ้าละ ไร้สาระว่ะเอ็งคงตาลายมองภาพหลอนจากสงครามมากไปแล้วตอนนั้นก็ปาระเบิดมาโดนข้าเกือบตายรู้ไหมกว่าจะรอดมาได้ เอ็งเมาละไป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 กลับบ้านไปนอนไป พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
เองลองหันไปดูข้างหลังสิ
อะไรกันก็ปกติดีนี่
เองลองจับตัวมันซิว่าตัวมันเย็นหรือเปล่าคนปกติอะตัวจะอุ่นอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเป็นผีอะเย็นแน่เลย
เมียข้าไม่สบายพวกเองก็ถือโอกาสมากล่าวหาเมียข้าแบบนี้เหรอ
เฮ้ยก็บอกว่ามีไอ้เป็นผีมีเองเป็นผีว่าเมียเองเป็นผีไม่ฟังอะไรวะเฮ้ย
ไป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  กลับบ้านกลับบ้านวันวันไม่ทำอะไรมาตะโกนแหกปากเมียข้าเป็นผีเมียข้าเป็นผีอยู่นั่นแหละน่ารำคาญโว้ย ขอโทษนะจ๊ะที่รัก ไอ้เผือกมันก็งี้แหละเพิ่งกลับจากสงครามมันคงจะเครียดละนะ
พี่มากค่ะ
มะนาวนั้นที่ฉันทำหล่นเอาไว้หยิบหน่อยได้ไหมพี่มากอยู่ไหนพี่มากอยู่ไหนพี่มากขา ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน อยู่ไกลแสนไกล แต่ใจอยู่ใกล้กับเธอ พี่มากขา เธอรู้ไหม ว่าใจฉันอยู่กับเธอ คิดถึงเธอ ทุกวันและทุกคืน
นี่บอกนะว่าลุงไม่รู้ว่าเมียลุงเป็นผี
แม่ เรียกลุงอีกแล้วก็ใช่นะสิตอนนั้นลุงยังไม่รู้
นี่ก็แสดงว่าพี่นอนกับผีเหรอ
ก็เออดีอย่าพูดให้ข้าสยองได้ไหม
นี่เลยไอ้มากข้ามีหลักฐานชั้นดีนะว่าเมียเองเป็นผีนี่ไงวิดีโอหลักฐานเต็มตาเลย
เฮ้ยตัดต่อชัดๆอ่ะ
เออคงจะบอกได้แล้วนะว่าไม่ได้ตัดต่อ <laughs> มาแล้ว เป็นไงไอ้มากไหนเองบอกว่าเมียเองไม่ใช่ผีไง
ยังจะซ้ำเติมกันอีก มืองอกได้อย่างกับพิกาโลไม่ใช่ผีไงวะ
กองรบดังสนั่นเหล่าชายชะกันปกปักปฐพียามรบแล้วก็เต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตนตกดึกขนาดเปรียบนาคิดถึงยอดรักที่งามวิไลข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาวเอาดาบขัดขัดขัดเฮ้
เวลาแบบนี้เอ็งยังจะมาเต้นกันอีกเนี่ยนะ มันไม่ใช่เวลาเลยนะเว้ย
โอ้ยไม่ได้แล้วไอ้มากอารมณ์ศิลปินมันพุ่งพล่านแล้ววะ เฮ้ยเออที่ที่ ที่มาแล้วไปสักทีดีวะ ไปสักทีดิโว้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยไปสักที เฮ้ยโล่ง อาจะ เออไอ้มากเมียไอ้อะ อะอะเฮ้ยรอตูด้วย
นาค นาคกลับไปเถอะนะ อย่ามาหลอกหลอนชาวบ้านเลย พี่ขอร้อง
ไหนพี่มากบอกว่ารักนาคไงล่ะ
พี่รู้ แต่นาคอะตายไปแล้วนะ
นาคไม่สน ไหนว่าเราสัญญาไงว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปน่ะพี่มาก
เฮ้ยไม่ต้องคิดมากไอ้มากมาเดี๋ยวข้าเคลียร์เองขอลองมวยหน่อยเหอะอีนาค ไอ้มาก
เนี่ยนะเคียของมึง กำลังเฝ้าๆอยู่เลยไปให้ไกลเลยไป อ่าชาตินี้เราอาจจะเกิดมาเป็นคู่กัน แต่พระเจ้าเล่นตลกอะไรไม่รู้ ทำให้เรา ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ คนที่จะตายมันน่าจะเป็นข้ามากกว่า
นั่นพี่จะทำอะไรน่ะหยุดหยุดนะพี่มากหยุดอย่าอย่าทำแบบนี้เลย
ไอ้มากเฮ้ยมากไอ้มากอย่าจะแกแกแกมันเป็นไรเดี๋ยวเฮ้ยทำใจดีๆไว้ไอ้มากเป็นไงล่ะฮะอีนางผีร้ายเป็นไงสมใจ สมใจกันแล้วใช่ไหมล่ะฮะ สมใจแล้วใช่ไหม
ไม่นะ ไม่จริง ข้าไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ ไม่จริง ข้าไม่ได้ทำ มันไม่ใช่ความผิดของข้า มันไม่ใช่ความผิดของข้า นี่มันอะไรกัน
ไม่ใช่ความผิดของแกเหรอ ที่แกที่ที่ไอ้บ้าเป็นแบบนี้นี่ มันไม่ใช่ความผิดของแกใช่ไหมฮะ
ไม่นะ ไม่
ชาตินี้เราอาจจะเกิดมาเป็นคู่กัน แต่พระเจ้าเล่นตลกอะไรไม่รู้ ทำให้เรา ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ คนที่จะตายมันน่าจะเป็นข้ามากกว่า
นั่นพี่จะทำอะไรน่ะหยุดหยุดนะพี่มากหยุดอย่าอย่าทำแบบนี้เลย
ไอ้มากเฮ้ยมากไอ้มากอย่าจะแกแกแกมันเป็นไรเดี๋ยวเฮ้ยทำใจดีๆไว้ไอ้มากเป็นไงล่ะฮะอีน้ำผีละอะละ
มันเป็นความผิดของข้าเอง ก็ทำให้คนที่ข้ารักตาย มันเป็นความผิดของข้าเอง ถ้าข้ายอมไปเกิด ถ้าข้ายอมไปเกิดตั้งแต่แรกตามวงเวียนชีวิตของข้า พี่มาก พี่มากก็คงไม่ต้องมาตายแบบนี้ ไม่นะ ไม่
นาค
วิญญาณดวงนี้ ข้าขอมอบให้คนที่ข้ารัก ถึง ถึงข้าอาจจะไม่ได้กลับไปเกิดใหม่ได้อีก
ไม่ได้นะนาค นี่แกใช้ชีวิตของไอ้มากมาสูญเปล่าไปเหรอฮะ การที่ไอ้มากฆ่าตัวตายไป แกจะฆ่าตัวตายตามมันไปเหรอ ถึงมันจะกลับมาเกิดได้อีกแต่คิดว่าชีวิตของมันน่ะ จะมีความสุขหรือไงถ้ามันไม่ได้เจอคนที่มันรักอีก
เผือก
กลับไปเกิดซะ
ขอบคุณมากนะเผือก ข้าคงต้องไปแล้วล่ะ ลาก่อนนะ
อย่าไปจูจีกันในนรกละกัน
บ้าน่ะ
เอ้ยหลานเอ้ยอยู่ไหนเนี่ยฮะ โอ้มันไปเล่นกันที่ไหนวะเนี่ย
นั่น ปู่เองตามแล้วนั่นน่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปหาปู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาครับ ปู่ครับปู่ ปู่ครับผมเจอลุงคนนึงอ่ะคุยสนุกมากเลยอ่ะนั่นน่ะ
อืมไม่มีใครเลย
อ้าว ลุงคนนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะ
เออช่างมันเถอะปะกลับบ้านปะพ่อแม่เองรอแล้วอ่ะ
โอเคครับ
มาจนได้สินะ ไอ้มาก เอ้า
แล้วข้าไปอยู่ทำแปะ เอาแล้วเข้าไปอยู่ทำแปะโอ้โหกูเฟล เออเอาเหอะ ควาย นะเออ ชาตินี้เราอาจจะอาจจะจะอาจจะจะพูดทำไมวะ ลืม
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't
Me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I want to live, not just survive. And I'm gonna hide, hide, hide my wings tonight. Start a war, you better know what you're fighting for.